กราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านกันด้วยครับยินดีต้อนรับสู่ช่องสังโฆยนายถูกครับมาวันนี้งบของเรา เก้าสิบสาม บาทครับจัดไปวัยรุ่นทุนน้อย โอเคบึ้มมัมซัมเบ้จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าใครที่เข้ามาติดตามครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันมีสเต็ปเทคนิคดีแชร์แนะนำเข้ามาด้วยแล้วกันนะครับเอาจัดไปยัดไปไหลไปวายติดสวยงามครับผม เก้าสิบสาม บาททุนหลักสิบหลักร้อยปั้นแต่วันหยุดเพียงพอเท่านั้นครับมาลุ้นกันเลยครับจาน สวยงามครับอย่างนี้ สี่จุดห้าศูนย์ ครับยัดต่อ อื้อหือไม่ถึงอีก แต่ในมีสเต็ปเทคนิคดีครับแชร์แนะนำเข้ามาด้วยแล้วกันเนาะ หน้าไมค์หลังไมค์ได้หมดติดต่อสอบถามก็ทักแฟนเพจนะครับนะโมสังโฆมาได้ครับ คิวมา อื้อหือไม่ถึงอีก มีลุ้นหรือเปล่าครับอย่างนี้ scatter มาไม่มาครับเอาลุ้นกันต่อครับ โอเคครับมาดีครับยังไง ขอเถอะจานโอ้โหเรียบร้อยครับผม หนึ่งหนึ่งเจ็ดจุดแปดสาม ครับมาสวยงามครับวายติด สิบแปดจุดสองศูนย์ ครับ โอเคสิบหมุน มาเรียบร้อยครับสี่ตัวโอ้ไหลดีว่ะเพื่อนใช้ได้ครับ โอ้โหห้าตัวสิบสองหมุนมันจะแตกไหมเนี่ย เห็น เอฟ ซี บอกว่า สิบสองหมุนไม่ค่อยแตก ลุ้นกันไป ร้อยห้าสิบบาทเคเปิดสวยครับยัดไปกำไรมาไม่จานโอ้ไม่ถึงอีก ติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะครับมีสเต็ปเทคนิคดีก็แชร์แนะนำมาได้ครับไม่เข้าอีกแล้ว บึ้มกันต่อครับเขียวมาสวยครับ ยัดไปครับอย่างนี้ ติดต่อสอบถามก็ทักแฟนเพจน้ำมันสองโคมาได้ครับ อีจริงๆก็อยากจะขึ้น bet สามเลยเดี๋ยวขึ้น bet สามให้ดูแล้วกันนะครับร้อยปลายๆเห็นปะแตกน้อยนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับสิบห้า ห้าตัวสิบสองหมุนอะดูดิ ยังชิวๆอยู่เลยเพื่อนดูดิ วายไม่มาครับสองหมุนสุดท้ายครับส่งกันหน่อยโอ้โหม่วงไม่เข้า จบเป็นที่เรียบร้อยครับหนึ่งเจ็ดสามเท่านั้นครับโอ้โหสิบติดติดไหมครับอย่างนี้เจเข้าสวยครับวายมา กำไรโอ้โหเรียบร้อย สิบมาโอ้โหไม่ถึงอีก หนึ่งแปดหกครับ กดกันไปครับ เบ็ดสองเลยแล้วกันครับ จัดมาหน่อยครับจานโอ้โหมาดีครับเลื่อนซ้ายเคเข้าสวยงามครับ เลื่อนซ้ายต่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแน่นอนครับยัดไปครับเคมาสวยงามครับ สองหนึ่งเก้าโอ้โหนึกว่าจะมาต่อ บึมบัมกันไปช่องแรกช่องเดียวครับจาน มีลุ้นครับ มาเอร้อยเปอร์เซ็นต์สวยๆครับ สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ โอ้โหมาดีอยู่แล้วครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจบสวยงามครับ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ครับ โอ้โหของแท้ หนึ่งแปดเก้าจุดสามศูนย์ ครับ โอเค ลุ้นกันครับอุ้ยสามร้อยแล้วผมลืมเลยผมเบ็ดแปดแล้วกันครับ สามเกือบสี่ร้อยก็จัดไปครับแปดสิบหมุนครับดูกันเลยครับพี่ เจติดไหมครับไม่เข้าไม่มาครับผม ติดต่อสอบถามทักไปในน้ำมันสังคมมาได้นะครับนะอันไหนน่าสนใจเดี๋ยวทดสอบทดลองให้ดูกันนะวายติดสวยๆครับมีลุ้นต่อร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าครับ วายสวยงามมาไหมจาน เจช่องสองครับ ไปกันต่อแล้วกันนะครับ bet bet สิบเลย จัดไปครับแปดสิบหมุน เลื่อนซ้ายมาจานไม่เข้าอีกครับสี่ร้อยกว่าบาท bet สิบสิบมาติดโอ้โหทั้งกระดาน สี่สิบแปดจุดศูนย์ สวยงามครับเคมาช่องแรกสวยสวยครับบึ้มกันต่อ สองฮะสองห้าหกครับขึ้นเจ็ดร้อยสี่สิบสี่บาทครับ โอเคครับ bet ยี่สิบครับเจ็ดสี่สี่ครับไปกันต่อครับจานแปดสิบหมุน อือหือโคตรตึงตึงจัด โอเค scatter เรียบร้อยครับจัดมา ลุ้นครับสุดท้ายแล้ว bet ยี่ถึงพันแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ K ครับไหลช่องแรกช่องเดียวเขียวมาโอ้โหไม่ถึง หกถึงหกครับตอนนี้ ติดต่อสอบถามก็ทักมาได้นะครับอยากดูเกมอะไรขอกันมาได้เลยครับสังโฆ Channel x one ก็ฝากด้วยแล้วกันนะเพื่อนๆนะผู้ติดตามถึงพันเมื่อไหร่ผมแจกนะครับ แจกทุนนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับจำนวนเท่าไหร่เดี๋ยวสุ่มเอาว่าจะแจกกี่คนนะเอาอย่างนี้ดีกว่าฝากด้วยแล้วกันนะผู้ติดตามเยอะขึ้นนะครับผมแจกแน่นอนไม่ต้องห่วงครับ ขอแค่พันหนึ่งอะ ผู้ติดตามตอนนี้ ผู้ติดตามสองร้อยกว่าเองก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะได้แบบเออปังๆหน่อย สองแปดสี่ครับโอ้ยทุนน้อยก็เล่นยากอยู่แล้วก็ โอ้จากหกร้อยขึ้นมาแปดร้อยแตกสองร้อยเองนะเมื่อกี้เนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับสี่หมุนจัดไปครับ แปดสี่แปดครับ bet ยี่สิบร้อยเปอร์เซ็นต์วายไม่ถึงครับไม่ติดอะไรเลยโอ้โหไม่ติดเลย ไม่เข้าเลยครับรอบนี้เกลือจัดครับมีลุ้น K ช่องสาม J ช่องสอง สิบช่องสามมีลุ้นสวยงามครับ J ติด A เข้าช่องแรกไม่มาครับ บึมบัมไปโอ้โหเกลือครับรอบนี้ สารภาพตามตรงว่าเกลือจัด Q ช่องแรกมา บึมบัมสับโอ้โหเขียวมาเนี่ยข้างเลยซ้ายขวาตรงกลางไม่มีก็เจ๋งไปหน่วย J มา K เข้าสวยงามครับ Y อย่างนี้ K ติดช่องแรก มีให้เห็นให้ลุ้นครับสิบไม่มาครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทครับโอ้โห สองหมุนสุดท้ายครับ สวยเขียว J เจ็ดแปดสี่ครับโอ้โหเกินไป อือหือเอาเรื่องครับแบบนี้ หนึ่งหมุนสุดท้ายครับท้ายสุด หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง บาทจบสวยงามครับแบบนี้โอเคเท่านี้เพียงพอแล้วโอเคใครชื่นชอบติดตามมากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็งบของเราเก้าสิบสามจบ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ